สวัสดีครับ ผมไมค์ ภิรมย์พรครับ ในฐานะก็เป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรนะครับ และก็เป็นเกษตรกรผู้หนึ่งนะครับ ที่มีความตั้งใจนะครับอยากที่เป็นเกษตรกรต้นแบบ เป็นเกษตรกรอินทรีย์คือพี่น้องครับ และก็มื้อนี้เป็นมื้องามย่ามดีสำหรับพี่น้องทุกท่านครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องนะครับ เครือข่ายเกษตรอินทรีย์ทุกท่านที่ได้เปิดเป็นทางการอย่างเต็มตัวนะครับ ผมในฐานะเป็นทูตเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส มื้อนี้นะครับ มาแสดงความยินดีนำสำหรับพี่น้องนะครับนะและกับผมเองบ่สามารถสิมาร่วมงานได้ต้องขอประทานอภัยหลายๆครับเพราะว่าติดภารกิจนะครับถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกับอัลบั้มชุดใหม่นะครับสองชุดน้ำมันก็เลยบ่ได้มาครับนะไว้โอกาสหน้าโอกาสดีๆผมพร้อมสิมาร่วมกิจกรรมนะครับ ที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่กันครับ พร้อมเสมอนะครับ ไว้พ้อกันไหมครับพี่น้องนะครับ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับขอส่งกำลังใจไปหาทุกทุกท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ